สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับผม อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พ่อควานได้พาแม่ดีวา มาเที่ยวนะครับผม ก็วันนี้ก็มาเจอ หนองน้ำใหญ่ครับผม ก็พอให้แม่ดีวาได้เล่นน้ำอาบน้ำนะครับผม วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับผมวันนี้ก็ จะเปลี่ยนฤดูกาล จากหน้าหนาวเป็นหน้าร้อนแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้กิน หญ้าเยอะครับผมวันนี้มีทั้งต้นกล้วยต้นอ้อยครับเมื่อคืน ก็ อิ่มหนำสำราญครับผม วันนี้ก็ได้ร่มไม้ใหญ่นำฝั่งน้ำนะครับผมเป็นอุ่มไม้ใหญ่ๆ เล่นน้ำแล้วครับ ถูกใจแล้วครับได้เล่นน้ำ เอามุดลงมุดลงมุดลง มุดมุด มุดลง เล่นน้ำเพลินเลยครับผมวันนี้ มีหนองน้ำใหญ่ให้เล่นครับผม นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงเร็ว มุดลง แกบลงแกบลง นอนลงนอนลง นอนลงเร็วเร็วเร็ว มุดลงมุด ไม่ยอมอาบน้ำไม่ยอมมุดน้ำเลยหลังยังไม่เปียกน้ำเลยนะครับคุณแม่ วันนี้เจอหนองน้ำใหญ่ครับผม เอาดูดน้ำซะแล้ว อันนี้จะเป็นหนองน้ำสาธารณะครับผมกลางหมู่บ้าน อยู่กับ ป่าอ้อยป่ายางนะครับผม ก็เป็นน้ำชลประทานที่เขาใช้สำหรับ ปลูกผักปลูก มันนะครับผมข้างๆนี้